ต้นไม้พิษ
ครับ
ผลมันก็เป็นพิษ
<laughs>
สปิริตนะและความรับสำนึกผิดชอบชั่วดีเนี่ย
มีไหม
มันไม่ได้อยู่ที่ใครนะครับ
ครับ
มันอยู่ที่สำนึกของท่านสวทุกท่านนั่นแหละ บ้านเมืองที่ดีเราคือผู้ที่จะส่งผ่าน
อันที่ดีอันที่จริงเดียวนะสวเนี่ยมันนั่งคุยกันไม่จำเป็นต้องส่งถึงศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ ประชุมวุฒิสภากันเมื่อมีข้อสงสัยแบบนี้
ครับ
หน้าที่ในการแต่งตั้งองค์กรอิสระเราของดไว้ก่อนส่วนหน้าที่อื่นก็ทำไป
อันนั้นคนหน้าบาง
<laughs> ไม่พูดถึงเพื่อให้สภาเป็นตัวอย่างเขาบอกว่าถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ย
ครับ
นักการเมืองประเทศอื่นเนี่ย เขาแบบลาออกกันหมดแล้ว ใช่ไหม
นี่คนเหล่านี้นะเอางี้นะใน136คนน่ะ
ครับ
ท่านรู้อยู่แก่ใจครับว่าการได้มาของท่านมันเป็นยังไง
ดูแผนการนี้แล้วกัน
เพราะการได้มาซึ่งสว
ครับ
อันนี้จากการสอบสวนสืบสวนไต่สวนและการยอมรับของพยานครับ ว่ากระบวนการได้มาซึ่งสวนั้นนะมีคณะบุคคลไปดำเนินการ
วางแผนก่อน
มีสสลนายนนายจเป็นคนวางแผน และคุณไปหาส่งคนมาสมัครสว
หาคน ครับ
นะครับ
และกระบวนการสรรหา
กระบวนการเลือกสรรหาทั้งหมด
เลือกกันเอง เลือกกันเอง
นำไปสู่
ซึ่
การได้มา138 คน
งตอนเลือกกันเองอ่ะเห็นชัดมากนะมองโดยตาเปล่าก็เห็นนอกจากเรื่องของโพยแล้วเนี่ยเช่น รถที่ขน ที่พักที่เก็บตัวรีสอร์ทไหนบ้าง นะการใส่เสื้อ
ครับ
ให้ดูเหมือนกันคือหัวตั้งแต่กายภาพเลยฮะ
นี่เอาใช้วินยูชนท่านทั้งหลายพิจารณา
ครับ
เราสวเราไม่รู้จักกันเราได้มาโดยอิสระ คุณคิดว่าเราจะใส่เสื้อเหลืองเหมือนกันไหม
<laughs> เอาทำไมก็อาจจะ
คุณคิดว่าเราจะไปโรงแรมที่พักเดียวกันและมารถคันเดียวกันไหม
คุณพูดเสื้ออย่างเดียวอะไรต้องบอกเสื้ออื่นด้วยคุณคิดว่าตอนประชุมคุณใส่เสื้อสีน้ำเงินทั้งหมดไหม <laughs> แต่คุณเป็นนั้นแน่
นั่นแหละครับจึงเป็นที่มาซึ่งการสอบสวนและเกิดหมายเรียกสวทั้งหมดชุด1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5 ชุด 6ชุด7
ถึงรถ 7
7ล็อต
ครับ
รวมทั้งหมด229คน
แยกเป็นมีสวเป็นสวปัจจุบันอยู่138แล้วก็คนนอกเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองและทั่วไปอื่นอีก91คนนี่
เขาว่ากันว่าตอนนี้ที่ล้มสวไม่ได้ ในเรื่องของคดีฮั้ว มันมี The Man Behind the Scene คอยชักใยอยู่ครับ
ครับ
ทำให้สวอิสระเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ยักยื้อยักยันกันอย่างนี้และคนชักใยเขาบอกว่ามือเติบมาก
มือเติมเลย มีถุงอะไรร่วงไหม
โมโห
มีกล้วยอะไรร่วงไหม
ไปหาดูว่าคนที่ตอนคุณหลับ แล้วอีก2 เสียงเพี้ยนไปนะเป็นยังไงบางคนนะสวอิสระนะ บางคนนะ
บางคนนะ
เป็นอดีตนายทหารด้วยจบด็อกเตอร์ด้วย
ฮะ
เกือบจะถูกชกหน้าก็
มีใช่ไหม
มีกดดันกันหนักเลย
วันต้องดูหลังจากนี้อย่างที่สวสำรองว่านะกกต.ตอนนี้แบบ ยืดเยื้อมากขณะที่สวอิสระสวสายสีน้ำเงินกำลังงัดข้อกันอย่างหนักว่าขั้นตอนในการที่จะไปถึงศาลรัฐธรรมนูญนั้นเกิดขึ้นหรือไม่
สวจึงทำหนังสือล่ากันเนี่ย ทำหนังสือเนี่ย ล่างเนี่ย
เป็นอย่างวันที่อะไร
ลงกันวันที่
25 กรกฎาค
25 กรกฎาคมนู่น
ม
ความพยายามของสวต้องยกนิ้วให้
ครับ
จะทำหนังสือถึงประธานวุฒิสภา นะเพื่อขอให้ประธานวุฒิสภาเนี่ยส่งคำร้อง ไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย136 คนเนี่ยสิ้นสุดลงหรือไม่
ที่เมื่อกี้ทำไม
และก็แนบรายชื่อไปทั้งหมด136 คน
136เนี่ยคือทำไมตอนแรกบอก138ถึงยื่นแค่136เนื่องจากบางคนเนี่ยใน138เขาโดนอยู่แล้วเช่นกรณีของหมอเกต
และ โดนไปด้วย
เพราะนั้นไม่ต้องยื่นให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วเพราะก็อยู่ในขั้นตอนคดีมาเรียบร้อย
ถูก
นะแต่ที่น่าสนใจครับใน136เนี่ย มีชื่อคนนี้ฮะลำดับที่3ฮะ ลำดับที่3มงคลสุรสัจจะอยู่ด้วยฮะ
นี่ตลกมากสวอิสระสวเสียงข้างน้อย
รวมชื่อ
ลงชื่อกันทั้งหมดและแจ้งรายชื่อว่าควรจะส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ครับ
เรียนท่านประธานสภา
ประธานวุฒิสภา
แล้วท่านประธานวุฒิสภาและประธานวุฒิสภาเป็นหนึ่ง ในรายชื่อของผู้ที่ถูกกำหนดว่าตกลงกับสมาชิกภาพของวุฒิสภาเนี่ย จะสิ้นสุดลงหรือไม่ด้วย
คำถามง่ายๆคือ
<laughs> ที่คนที่สาม
คนที่จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยเนี่ยเพื่อหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ต้องเป็นประธานวุฒิสภาและประธานวุฒิสภาเนี่ยมีชื่ออยู่ใน136เนี่ย ถามว่าง่ายๆเนี่ย ถ้าส่งมาปั๊บเนี่ยประธานจะเอายังไงก่อนหน้านี้จำได้ไหมฮะที่ศาลบกสวยื่นให้ประธานวุฒิตรวจสอบจริยธรรมของนายกเรื่องคลิปอ่ะ
ครับ
ลงชื่อเช้าส่งเย็น และตอนที่สอบตั้งสอบ เรื่องของหน้าที่ของท่านรองภูมิธรรมกับรัฐมนตรีทวีสอดส่องอ่ะ ก็เช้าไปส่งเย็นเหมือนกัน
นี่พี่วีดูนี่ที่เช้าส่งเย็นไหนนี่คือหนังสือ นะคำร้อง เนี่ยกราบเรียนไอ้ หนังสือถึงศาลรัฐธรรมนูญลงวันที่เท่าไหร่20วันที่20เหมือนกันปั้งไปเลยเวลาเท่าไหร่มาดูเวลา10
ส่งเลย
นาฬิกาเนี่ยเห็นไหม หนังสือนี้ต้องเป็นหนังสือประเภทแบบ8 นาฬิกา 30 นาทีลงนามอ่ะ แล้วถึงไปถึงไอ้ศาลรัฐธรรมนูญเวลา
แต่ คำถามคือครั้งนี้เมื่อประธานวุฒิเนี่ยอยู่ใน136ด้วยเนี่ยเอายังไงอ่ะแต่เขาบอกว่านะพี่โอยื่นเมื่อไหร่รับถ้าล่าช้าเนี่ย157ตามมา
10 นาฬิกา ใช่
157ตามมาครับ
นี่ประธาน วุฒิสภาท่านมีหน้าที่ที่ต้องทำนะครับหน้าที่ของท่านคนละหมวกเมื่อมีคนกล่าวหาท่านถ้าท่านไม่ทำท่านต้องมอบให้คนที่สอง
ครับ
รองที่สองรองจากท่านคนที่หนึ่งอะไปรับแต่รองคนที่หนึ่งก็ถูกกล่าวหาอีก เอาใหม่ให้ไปรองคนที่สองดูสิว่าใครจะยื่น
ให้ลอง
โอ้ยเรื่องนี้มันเป็นมหากาพย์ครับ
คำถามหัวใจสำคัญที่สวเสียงข้างน้อยสวอิสระบอกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนเนี่ยหัวใจสำคัญคือมาจากนี่นะฮะต้นไม้พิษก็ลำบากนะเพราะสวชุดนี้ต้องแต่งตั้งกรรมการในองค์กรอิสระเยอะแยะหมดเราบอกแล้วว่า
เนี่ย ถูก
ใน5 ปีของเทอมสวนี้ฮะแต่งตั้งคณะกรรมการในองค์กรอิสระต่างๆเนี้ยยกตัวอย่างเช่นศาลรัฐธรรมนูญกกตกตงปปช หลายๆองค์กรเนี่ยรวมแล้ว41 คน41 คนครับ
นี่เอาเฉพาะที่แต่งตั้งไปแล้วนะนี่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ตีตกไป2 คน
ครับ
สิริพันธ์นกสวนสวัสดีกับชาตรีอดานนท์เห็นชอบไป1 คนคือสราวุธทรงวิไล นี่สวผ่านปปช
ครับ
5 คนรับรองไปแล้ว2 คนคือคุณประภาสคงเอียดกับคุณเพียรศักดิ์สมบัติทองตีตกไป2 คนคือคุณประกอบลีละเปสนันและคุณประจวบตันตีนนท์ ดูนะ กกต.
ครับ
ซึ่งทำหน้าที่คณะกรรมการการ เลือกตั้ง รับรองไปแล้ว1 คน
ครับ
คือณรงค์กลั่นวาลิน
ครับ
เอาแค่นี้ครับตอนนี้จะทำยังไงครับ
เพราะเขาบอกว่าคนที่ผ่านส่วนใหญ่แล้วต้องมีความเชื่อมโยงเขาสงสัยนะ ต้องเชื่อมโยงกับน้ำเงินเท่านั้น
เขาบอกว่าเอางี้นะเอางี้เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดแต่ได้รับการยืนยันว่าคนเหล่านี้เดินทางไป
ต้องเชื่อมโยงน้ำเงินเท่านั้น
ลางน้ำครับก่อนเข้าสู่ตำแหน่งอ่ะ
เหรอไปต่อ
ก่อนโหวตกันอ่ะ
แถวนั้นใครใครก็ไปได้ครับ ผมก็ไปหลายครั้ง